รีบฟังด่วน 3 วันเกิดต่อไปนี้ จะมีวันเกิดท่านรวมอยู่หรือไม่ ถ้าไม่อยากพลาดคำทำนายดีๆ ต้องฟังคลิปนี้ให้จบ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด็ดขาด เพราะนี่คือคำทำนายที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด จากตำราลึกลับ จากหมอดูเทวดา เป็นตำราที่แม่นอย่างกับตาเห็นที่สุดในโลก ฟังแล้วแทบขนลุกไม่อยากเชื่อหูตัวเอง เป็นขุมทรัพย์แห่งความร่ำรวย จะเปิดให้ท่าน และเปิดคำทำนายจากตำราโบราณโหราศาสตร์ ไขความลับจากสวงสวรรค์ที่ท่านไม่เคยฟังจากที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอน บุญเก่ากุศลที่สร้างมานั้น ส่งผลต่อดวงชะตาวาสนาของท่าน สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงชะตาจากช่องดูดวงชะตามหาเศรษฐี ถ้าต้องการให้คำทำนายเหล่านี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน จงพิมพ์ลงใต้คอมเมนต์เลยว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญ เป็นการเปิดดวงชะตา เปิดทรัพย์ เปิดโชค พิมพ์เสร็จแล้ว เชิญทุกท่านไปรับฟังคำทำนายกันได้เลย 3 วันเกิดต่อไปนี้ ท่านคือผู้มีบุญวาสนาบารมีสูง หลังจากที่ฟังคำทำนายนี้จบ สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ จะเกิดขึ้นกับตัวท่าน ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลเข้ามา เตรียมตัวรับมือให้ดีๆ เพราะดวงจะพุ่งแรงแบบสุดขีด คนที่เกิด 3 วันต่อไปนี้ ถึงคราวชีวิตต้องบอกลาความยากจนเสียที ความจนจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน หมอดูสมัยโบราณได้ทำนายเอาไว้แม่นอย่างกับตาเห็น เพราะอานิสงส์จากบุญเก่าที่ได้ส่งผลเกิดมาเพื่อให้ท่านนั้นร่ำรวย ดวงชะตาจะพลิกผันเตรียมตัวบอกลาความจนได้เลย ชีวิตเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด็ดขาด เพราะหมอดูหลายสำนักชื่อดังได้เตือนเอาไว้แล้ว ว่าความร่ำรวยกำลังจะเข้ามาเยือนท่าน คนที่เกิดใน 3 วันต่อไปนี้ ดวงชะตาจะพลิกผันจากดวงร้ายกลายเป็นดวงดี คนที่เกิดใน 3 วันนี้ หนีให้ตายก็หนีไม่พ้นความรวย วันเกิดที่ 1 คนที่เกิดวันเสาร์ ดวงชะตาเจ้าเสน่ห์ มีคนรักคนหลง พูดจาสิ่งใดเป็นอันดี บุญเก่าจะหมุนเวียน หนุนส่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทั่วทุกสากลโลก จะมาปลูกฝักรักษา และคอยชี้ให้ท่านนั้น ชีวิตค่อนข้างดี และโชคลาภเกี่ยวกับเงินทอง ทำให้ท่านดูเหมือนว่าเป็นคนโชคดีอยู่ตลอดเวลา ท่านนับจากนี้ไปจะได้หลุดพ้นจากความลำบากยากจนเสียที มีโอกาสสูงถึงจะได้เงินก้อนใหญ่มาแบบฟลุกๆ มีโอกาสที่จะถูกหวยรวยเบอร์ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ไม่ว่าตัวท่านนั้นจะปิดตาจับหลับตาซื้อ รางวัลที่หนึ่งก็จะหมุนเวียนมาถึงตัวท่านอย่างแน่นอน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด็ดขาด เพราะนี่คือคำทำนายที่แม่นยำที่สุดในโลก ชีวิตนับจากนี้เตรียมตัวบอกลาความจนได้เลย เพราะความร่ำรวยกำลังจะมาเยือนชีวิตของท่าน ท่านจะกลายเป็นมหาเศรษฐีแบบไม่ได้ตั้งตัว เตรียมตัวรอรับความร่ำรวยอย่างเป็นทางการได้เลย วันเกิดวันที่2 คนเกิดวันศุกร์ สำหรับดวงของคนที่เกิดวันศุกร์นี้ ชีวิตนั้นในวัยเด็กจะต้องดิ้นรนมากมาย แต่พอโตมาเป็นผู้ใหญ่ ชีวิตเข้าสู่วัยกลางคน ดวงชะตาพลิกผัน เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากความยากจนจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาแทน ดวงชะตามาถึงคราวแล้ว ที่ชีวิตจะกลายเป็นมหาเศรษฐี ชีวิตจะหลุดพ้นจากความลำบากเสียที เพราะอานิสงส์จากบุญเก่าได้ส่งผลแล้วในชาตินี้ ดวงจะดีถึงขั้นร่ำรวย จากหน้ามือเป็นหลังมือ จากดวงร้ายกลายเป็นดวงดี จากดวงที่ไม่ดีกลายเป็นมหาเศรษฐี ทำให้ตัวท่านนั้นมีความโชคดี ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็สำเร็จราบรื่น ดวงชะตาถือว่าถึงจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ จากที่ผ่านมาเคยเจอปัญหาอย่างมากมาย มหาศาล หนักหนาสาหัสในเรื่องของเงินเงินทองทอง ติดขัดขาดมือ ทำให้การสิ่งใดก็ติดติดขัดขัด เริ่มแรกเหมือนจะดี แต่ก็มีอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่เข้ามาขัดขวางความเจริญ ชีวิตที่ผ่านมานั้น สุดแสนจะมืดมัว 18 ด้าน มองไม่เห็นทางออกเลยทีเดียว ไม่เห็นทางออกสักทาง แต่หลังจากผ่านพ้น คืนนี้ดวงชะตาของท่าน ดวงชะตามหาโภคทรัพย์ ดวงชะตามหาเศรษฐีของท่าน จะถูกเปิดชีวิตต่อจากนี้ไป จะมีแต่เงินแต่ทอง จะมีแต่ความปัง ความรวย ดวงชะตามหาโภคทรัพย์เปิดดวงชะตา จะดีถึงสุดขีด ทำอะไรก็สำเร็จราบรื่น ยิ่งขึ้น ทำอะไรก็โชคดีเสียหมด หยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทอง เพราะมีเหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคอยประทานพรให้ความดี เพียงเล็กน้อยก็ได้รับอานิสงส์มากมาย วันเกิดที่3 คนเกิดวันจันทร์ นี่คือจุดที่ถึงเวลาแล้วดวงชะตาวาสนาจะก้าวทับเงินล้าน ถึงเวลาที่ดวงมหาเศรษฐี ดวงมหาเฮงมหารวย ที่ติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาติ จะถูกเปิด แล้วดวงชะตาของท่านนั้นถือว่าดีมาก ดวงชะตาชีวิตได้มาถึงจุดเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่สุด ดวงชะตาของท่านนั้นจะพุ่งแรง ดวงชะตาของท่านนั้นจะดีขึ้นแบบทันตาเห็น อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลในช่วงปลายปี 2024 เป็นต้นไป ดวงชะตามีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนใหญ่ ท่านจะมีโชค ท่านจะมีลาภก้อนใหญ่ที่สุดที่เคยมีมา ตามตำราโบราณของรักษาคนโบราณ เชื่อว่าคนที่เกิดวันจันทร์นั้น เป็นคนมีบุญเก่า เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยบันดาลโชคลาภและคอยชี้นำให้แก่ชีวิตของท่าน คอยดำเนินโชคลาภเกี่ยวกับเงินทอง เป็นคนโชคดีตลอดเวลา เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้รวย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงดลบันดาลให้ดวงชะตาท่านนั้น กลายเป็นมหาเศรษฐีหน้าใหม่ป้ายแดง แบบไม่เคยคิดเคยฝันมาก่อน ชีวิตของท่านนับจากนี้จะได้หลุดพ้นจากความยากจน เตรียมตัวบอกลาความจนได้เลย ไม่ช้าต้องร่ำรวย ชีวิตของท่านจะมีแต่คำว่าโชคดี เงินแสนเงินล้านจะเข้ามาหาแบบรัวๆ สิ่งที่ท่านเคยคิด สิ่งที่ท่านเคยหวัง อยากจะได้ อยากจะมี ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่ รถป้ายแดง ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลายเป็นจริงอย่างแน่นอน เตรียมตัวเอาเงินก้อนใหญ่ไปปลดหนี้ปลดสินกันได้เลย การพยากรณ์ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพื่อเป็นการเตือนสติในการใช้ชีวิตประจำวันด้วย